ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะก็จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปนี้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้ลงไปเอาไปรษณีย์ข้างล่างมานะคะแล้วก็มีสิ่งน่ารักน่ารักจากพี่ก้อยนะคะหรือว่าแฟนเพจของแก้วนั่นเองส่งของมาให้2กล่องใหญ่เลยก็เลยจะเอามาเห่อให้สาวๆได้ดูกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเปิดไปได้หน่อยหนึ่งแล้วมันแบบแอบซึ้งทีนี้ก็อยากจะมาแชร์ความสุขหรือว่าเล็กๆน้อยๆของแก้วให้ทุกคนได้เห็นนะสิ่งที่น่ารักคือพี่เขาเขียนข้อความมา ใส่มาทุกอันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะอ่านอันนี้ให้ฟังก่อนก็ขออนุญาตอ่านนะคะทูน้องแก้วฟอร์มพี่ก้อยแฟนเพจนะคะสวัสดีค่ะน้องแก้วขอของที่พี่ส่งให้ อาจจะหนักไปทางของกินเล่นพี่เขาคงรู้ว่าแก้วชอบกินอะไรแบบนี้ พี่เห็นน้องแก้วทำงานอาจจะไม่มีเวลาส่วนเครื่องสำอางอาจจะไม่เยอะมากและอาจไม่มีราคาแพงว่าน้องแก้วคงชอบนะแล้วพี่เขาก็บอกว่าฝากเพจด้วยนะพอดีเพิ่งทำ ชื่อเพจพี่เขานะคะแก้วยังไม่ได้เข้าไปดูว่าพี่เขาทำเพจอะไรนะจ๊ะก็ อันนี้พี่เขาก็ส่งมาให้ซึ้งมากๆเลยนะคะดูน้องแก้วอาจจะห่อไม่สวยนะเห็นน่ารักดีลองใช้ดูนะนี่แล้วก็จะแกะกันเลยเนาะ ของอีตูดี้เฮา อาฮ่าฮ่ามีบีบีอีตูดี้ด้วยซึ่งอยากได้นะนี่เป็นขนมน่ารักไหมอะ ขนมเยอะมากเอาขนมออกมาดูก่อนไหมก็อันนี้ทูน้องแก้วยามหิวนะช่วงนี้ทำงานหนักดูแลตัวเองด้วยแฟนเพจพี่ก้อยน่ารักอีกแล้ว ซึ้งอย่าว่ากันนะพี่เห็นมันน่ากินก็เลยซื้อมาฝากน้องแก้วด้วยดีกว่าพี่ก้อย คือแก้วทำตรงนี้แก้วไม่ได้หวังว่าอยากจะได้ของจากทุกคนแบบนี้ทุกคนนะแค่แบบทุกคนมาดูมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้พี่เขา แบบอยากส่งแก้วก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะก็นั่นแหละแค่ติดตามกันก็ขอบคุณแล้วนะจ๊ะก็ซึ้งนิดนึงแล้วก็มีนี่ด้วย นมน้ำนมข้าวยาคูสูตรไม่เติมน้ำตาลผอมแน่ๆนะคะก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็จะมี tester ของ Skin Food อีตูดี้อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ คามา makeup base นะคะก็เป็นแบบนี้น่ารักเลยแล้วก็เห็นน้องแก้วชอบดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษ ก็เลยส่งมาให้นะคะก็ได้อันนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากเลยตื่นเต้นแล้วคิดดูห่อเครื่องสำอางมา ห่อมาทุกอันเลยแล้วก็น่ารักอันนี้ด้วยอันนี้ก็น่ารักนะจ๊ะอันนี้เป็นกระเป๋า เครื่องสำอางหรือเปล่าใช่แล้วก็มีกระจกด้วยนะคะแบบนี้ยาทาเล็บห่อแน่นหน่อยนะกลัวแตกเขียนทุกอันนะแก้วขอบคุณมากจริงๆของชีเน่นะคะเป็นสียาทาเล็บแบบนี้เลย การสี เอ้ย ทำไมน่ารักกับแก้วกันจังเลยเขินสีนี้ แล้วก็สีนี้สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงรู้สึก ไหนที่มีทุกคนที่ทำมาก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ของฟรีตอนเริ่มทำก็ไม่ได้หวังจริงๆนะคะคือทำเพราะชอบจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่า จะได้ของฟรีจากทุกคนนะเป็นรองพื้นของมิทีนนะคะก็โทษทีนะอันนี้ห่อไม่สวยสวยแล้วค่ะแก้วห่อไม่ได้อย่างนี้แน่นอน อ๋อรุ่นนี้แก้วก็มีแล้วนะคะก็หลายๆคนคงอาจจะเห็นว่าแก้วเคยใช้นะคะก็ Gino McKay นะคะ Pink Passion Diamond Forever Lipstick นี่เป็นลิปสติกแบบนี้ขออนุญาตแกะเลยนะโอ้ยแท่งน่ารักมากเลยแบบนี้เลย สีทอง ต้องมีลุคแฟนซีหรือเปล่าแบบนี้ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะคะน่ารักมากแล้วก็ อย่าว่ากันนะห่อไม่สวยเอาไว้คราวหน้านะ Teen Lovely Nude Lip Gloss นะคะก็เป็น Nude Lip Gloss Lip Gloss สีนูดนั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวดูกันข้างใน นี่เป็นแบบนี้ก็มิทีนก็ของใช้ดีเนาะแล้วก็ออกมา เยอะเหมือนกันแก้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะคะเห็นน้องแก้วชอบสีคล้ายๆแบบนี้แบรนด์อาจจะไม่แพงอะไรมากพี่ก้อยทีนนั่นเองนะคะก็รุ่นนี้อ๋อนี่ ความเก๋ของมิทีนคือกดตรงนี้แล้วก็เปิด สีสวยด้วยนะคะเป็นสีโทน ฟ้าแล้วก็น้ำเงินสีน้ำเงินนี่สวยมากเลย นี่นะจ๊ะก็เดี๋ยวไว้ลองแล้วเป็นไงก็จะมาเมาส์กันเนาะ แล้วก็อีกกล่องนึง กล่องนี้ก็จะเป็นนี่อันนี้เลยอันนี้เห็นแล้วก็งงว่ามันคืออะไรนะคะแต่แกว่า ชั้นหรือเปล่าชั้นหรืออะไร แบบนี้ เดี๋ยวไว้ดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ขนม โอริโอนะคะแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยขนมเยอะเลยแล้วก็มีเวเฟอร์แบบนี้นะคะก็เอาไว้กินเวลาหิวนะขอบคุณมากแล้วช่วงนี้รู้อะไรไหมคือตอนนี้เป็นตอนปิดเทอมใช่ไหมคะแล้วก็ใต้หอแบบร้านปิดไม่มีอะไรขายคือของกินนี่ขายน้อยมากไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะก็ขอบคุณพี่ก้อยนะคะที่รู้ใจนะคะกลัวแก้วผอมกันใช่ไหม ต่อมาอันนี้แอบแกะไปแล้วนะคะ แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแก้วแก้วน้ำนะคะ พี่เขียนว่าส่วนตัวนี้เป็นแก้วไว้ใส่กาแฟ พี่ซื้อมา2อันให้น้องแก้วหนึ่งอันนะคะ ก็ขอบคุณมากเลย สีเข้ากัน ดีใจดีใจนะจ๊ะ อันนี้เป็น U-Tip แป้งของ U-Tip นะคะ Blossom White BB Powder SPF 20 นะจ๊ะ เป็นแป้งแบบนี้ แก้วไม่เคยลองเลยนะ ก็แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับพกพาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอายแชโดว์แบบนี้นะคะ แก้วมีใช้ดีนะคะ สีอันนี้คือแก้วไม่รู้ว่าซื้อได้ที่ไหนนะ มันเป็น VOV ยี่ห้อ คือใช้ดีแต่ต้องทา Eye Primer ก่อนนะคะ ก็ใช้ดีจริงๆ อันนี้เป็น Mistine Delicious Lip Color and Gloss นะคะ ก็ลองเปิดดูนะคะ เป็นสีแบบโทนออกน้ำตาล แล้วก็มีกอส เอ้ย ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็นี่เป็น อ๋อ อันนี้เป็น Mistine Color as This Duo Eyeshadow นะคะ เป็นแบบ Eyeshadow 2สีแบบนี้ คือแก้วได้ลองใช้ของ Mistine คือแก้วมีแค่แบบที่เขียนคิ้วที่โปรดนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้ซื้ออะไรใหม่ สีชัดเจนดีนะคะ ของ Mistine สีน้ำตาลสวยอะ่ะ เดี๋ยวได้ลองนะคะ แล้วก็มีเป็นบัตรของ Kiss Beauty นะคะ ก็เป็นบัตร2สีแบบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แพ็กเกจน่ารักซีเมน่านั่นเองนะคะ ก็เป็น นี่ เป็นอย่างนี้แพ็กเกจน่ารักอีกแล้ว แล้วก็มาให้ด้วยแบบนี้ แล้วก็มีกระจก ครบซีเวน่าค่ะ ของทุกอย่างนี้ก็เห่อหมดไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ก้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามแก้วกัน แล้วก็มาพูดคุยใน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะ Instagram นะคะTwitter ก็ยังมีนะคะ แล้วก็มีGoogle บวกก็มีมาคุยกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทุกช่องทาง แล้วก็แบบมอบสิ่งดีๆให้แก้วนะคะ แก้วก็สัญญาว่าจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนกลับไปนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ก้อยมากที่น่ารักกับแก้วส่งของมาให้ แล้วก็พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนที่เคยส่งมาให้นะคะ แก้วก็ไม่ลืมจริงๆนะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยแบบทุกสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามานะคะ แก้วอยากจะเอามาพูดให้ทุกคนได้ฟังอยากจริงๆจากใจจริงๆที่ทำตอนแรกคือไม่คิดเลยว่าจะมีทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาติดตามกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอไปซึ้งไปร้องไห้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ลากันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย